พี่เกดครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าเวลาเราแผ่บุญออกไปเนี่ย ไอ้บุญที่เราสะสมมาจากการสวดมนต์เนี่ย มันจะร่อยหรอแล้วลดลงไปหรือเปล่า คำตอบคือไม่ร่อยหรอค่ะ มาตรงนี้ก่อนเนาะ คนถามเนี่ยกำลังเอาเขาเรียกว่าเรื่องของนามธรรมนะคะ ไปคิดผสมแบบทางโลกเนาะ ถ้าสมมติว่าในทางโลก เอาอย่างนี้ดีกว่า ในทางโลกเนี่ย พี่เกดเนี่ยปลูกข้าวนะคะ สะสมข้าวสารเอาไว้ในยุ้งฉางของตัวเอง ในโกดังข้าวของตัวเองปุ๊บ แล้วพี่เกดก็อยากเอาข้าวอันนี้ออกไปแจกจ่ายให้คนอื่นกินด้วยเนี่ย ข้าวในโกดังของพี่เกดมันลด อันนี้ในทางโลก แต่ในทางบุญหรือในทางธรรมเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เราแผ่บุญออกไปเนี่ยนะคะ เราจะได้กำลังบารมีเพิ่ม คือเราได้บุญเพิ่มค่ะ บุญกับข้าวสารไม่เหมือนกัน สิ่งของที่จับต้องได้เนี่ยค่ะ มันอาจจะมีวันหมดไปเนาะ อย่างพวกข้าว พวกเงิน พวกทอง พวกแก้วแหวนทั้งหลายนะคะ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราแบ่งออกไปมันจะลดลง แต่ทรัพย์ภายในหรือบุญเนี่ยค่ะ ไม่มีวันลดลงนะคะ แล้วถ้ากลัวมันลดลงนะคะ อย่าเอาของเราไปแจกค่ะ เรามีหน้าที่นี้โดยเฉพาะคนที่สวดจักรพรรดินะคะ ไอเดียในการสวดจักรพรรดิคือ การสวดจักรพรรดิเนี่ยเป็นการทำให้ใจของเราเนี่ยสร้างท่อนะคะ ต่อเข้าไปกับโกดัง เหมือนสร้างถนนทางเชื่อมอะค่ะ ไปถึงโกดังบุญของหลวงปู่หลวงตาให้เจอ หลวงปู่หลวงตาไปเอายุ้งฉางนะคะ ของบุญตรงนี้มาจากที่ไหน ใครบ้างที่เป็นคนปลูกบุญตรงนี้นะคะ คนที่สวดจักรพรรดิทั่วโลก คนที่สวดจักรไตรสรณะทั่วโลก คนที่ทำความดีทั้งหมด หลวงตาเนี่ยท่านอธิษฐานเอาความดีทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในสามแดนโลกธาตุมาเก็บไว้ที่โกดังคลังบุญตรงนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนตัวของเราพอเราสวดปุ๊บเนี่ย เราจะถูกดึงนะคะ บุญอันนี้จะถูกดึงไปอยู่ในคลังรวมโกดังใหญ่ๆตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าสร้างของตัวเองเนี่ยเราอาจจะได้ยุ้งฉางเท่านี้ คลังบุญของเราจะเล็กเท่านี้ แต่หลวงตาเนี่ยท่านเมตตานะคะ เอาบุญของเราไปรวมไว้กับของที่ท่านสร้าง และที่ท่านอธิษฐานเนี่ยไปกวาดรวมนะคะ คลังบุญมาจากทั่วสารทิศทั่วสามแดนโลกธาตุ แถมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยันไปอนาคตด้วยอีกนะคะ ก็เอามาเก็บไว้ในคลังนี้ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราสวดมนต์ค่ะ เหมือนเรากำลังสร้างถนนนะคะ หรือไปต่อท่อเข้ากับถังบุญอันนี้ค่ะ ถังบุญกะละมังบุญที่อยู่หลวงตาหลวงปู่รวมเอาไว้ นะโมพุทธายะ ท่อของเราบล็อกเป้าแล้ว ท่อเนี่ยจะโล่ง จะท่อใหญ่ท่อเล็กขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเรา ถ้าอารมณ์เราดีนะคะ ท่อเราจะใหญ่ เราจะเอาบุญไหลผ่านได้เยอะ แต่ถ้าเราเป็นคนอารมณ์เสีย ท่อมันจะติดอึดอัดคับข้อง โกรธเกลียดเครียดแค้นเศร้าเหงานอยเนี่ย โอ้โห ท่ออย่างนี้เลย บุญมันไม่เข้าค่ะ อยากให้บุญเข้าจะต้องมีอารมณ์บุญ มีอารมณ์สบายจากการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ หลวงตาให้แกดเจ็ตในการขยายท่อบุญของเรามา คือทำให้จิตอยู่กับคลื่นพลังงานดีๆ สร้างสภาวะขั้วอารมณ์ที่มันโอเคให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพื่อให้ท่อบุญของเราไม่ตีบนะคะ พอท่อบุญของเรากว้างปุ๊บ ล็อกเป้าก็กับคลังบุญรวม บุญที่ไหลมาเนี่ยหมดไหมคะ หลวงตารวมทุกวัน มีคนสวดทุกวัน มีคนทำความดีทุกวัน มันเข้ามาอยู่ในคลังนี้ เยอะไหมคะบุญเยอะไหมแถมเอามาไหลผ่านตัวเราเราได้ด้วยเพราะว่าก่อนที่บุญจะถูกแจกออกไปเนี่ยมันต้องผ่านตัวเราก่อนเราได้อิ่มทิพย์ไปก่อนอิ่มใจละไมจิตนะคะเพราะว่าเรามีความคิดที่จะเผื่อแผ่แสงบุญให้กับทุกๆคนที่เรารู้จักถูกไหมคะถ้านึกภาพตามตรงนี้แล้วคิดว่าบุญหมดไหมคะเราเองเนี่ยอาจจะสวดบ้างไม่สวดบ้างแต่ถ้าเราล็อกเป้าสร้างท่อเป็นเนี่ยค่ะรู้จักแผ่เมตตารู้จักนึกถึงพระรู้จักโมทนาบุญทำอะไรก็ได้ให้ขั้วอารมณ์เนี่ย มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึก โอเคอะรู้สึกดีนะคะอันเนี้ยเราสร้างท่อบุญไปล็อกเป้าแล้วก็ต่อคลื่นบุญคือทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคลื่นพลังงานเดียวกับคลังบุญอันนี้ที่เราเนี่ยจะให้เขาแบบเหมือนกับว่าไหลผ่านมาได้นะคะดังนั้นคนที่อารมณ์เสียๆเนี่ยค่ะท่อมันจะปิดนะคะก็ไปเอาบุญจากที่ไหนมาไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังบุญของตัวเองซึ่งมีอยู่ขี้ประติ้วเดียวดังนั้นแล้วการที่เราแผ่บุญออกไปในศาสตร์จักรพรรดิไม่มีวันหมดและพี่เกดก็มั่นใจว่าในศาสตร์อื่นๆเนาะการแผ่บุญเนี่ยถ้าเข้าใจในเรื่องของคลื่นพลังงานบุญจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคลื่นพลังงานบุญมันไม่มีวันหมดนะคะเพราะมันเป็นทรัพย์ภายในเป็นนามธรรมนะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้มันเหมือนเราจุดตะเกียงอะค่ะเราแผ่บุญออกไปเราให้ความสว่างกับโลกวิญญาณนะคะตะเกียงของเราก็ยังอยู่แต่น้ำมันเราไม่ได้แบ่งน้ำมันตะเกียงออกไปนะคะการแจกจ่ายแสงบุญเนี่ยเราเอาตะเกียงที่มีไฟของเราเนี่ยค่ะไปให้กับคนอื่นๆให้เขาแบบมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นตะเกียงของเรา1อันตะเกียงของคนอื่นๆอีกนะคะมีตะเกียงหมื่นอันแสนอันก็ย่อมดีกว่ามีตะเกียงอันเดียวความสว่างมันก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของนามธรรมเนี่ยค่ะมันเหมือนการแจกจ่ายแสงบุญก็เหมือนแจกจ่ายความสว่างนะคะยิ่งให้มันยิ่งเยอะและยิ่งมากแล้วก็ยิ่งได้ยิ่งมีความสว่างเกิดขึ้นเยอะแล้วยิ่งถ้าสมมติเราเป็นตะเกียงตัวอันต้นๆที่แบบเป็นคนให้อะค่ะเราก็จะภูมิใจว่าโอ้เชื้อจากหัวตะเกียงเราเนี่ยทำให้ตะเกียงอีกหลายดวงเนี่ยมันสว่างไสวส่วนน้ำมันตะเกียงเราไม่ได้เทน้ำมันตะเกียงลงไปทุกคนมีน้ำมันตะเกียงของตัวเองและมีหน้าที่เติมน้ำมันตะเกียงบุญของตัวเองจากการอะไรคะ หลวงปู่ค่ะหลวงตาค่ะนะโมพุทธายะล็อกเป้าค่ะไปดูดเอาน้ำมันแห่งบุญนะคะน้ำมันแสงสว่างแห่งบุญตรงนี้มาใส่ตะเกียงของเราแล้วความสว่างตรงนี้มีหน้าที่ วิญญาณตนไหนภพภูมิตนไหนเทวดาตนไหนเพื่อนคนไหนอยากจะได้ความสว่างจ้าเอาตะเกียงไปเจาะให้เขาเพราะทุกคนมีตะเกียงของตัวเองอยู่แล้วมีบุญมีบาปอยู่กับของตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าเราแจกบุญเนี่ยค่ะความสว่างของตะเกียงของเขามันก็จะขจรกระจายไปแล้วถ้าเขาได้ความสว่างไปแล้วเขาไปต่อให้กับคนอื่นคนที่เป็นต้นบุญต้นขั้วตะเกียงอย่างเราเนี่ยเหนียวบุญอย่างเดียวเลยมีแต่ได้กับได้ค่ะบุญไม่มีทางลดลงไปทุกครั้งที่เราแผ่เราไม่ได้แจกข้าวสารนะคะเรากำลังแจกทรัพย์ภายในแจกปัจจัยของความสว่างของดวงจิตทุกครั้งที่ให้ธรรมะคนอื่นคนอื่นรู้สึกดีขึ้นธรรมะลดลงไหมคะพี่เกดถามก่อนเนาะ โพสต์ธรรมะเนี่ย ธรรมะนั้นมันจะเลือนไปจากตำราไหมคะมันจะหายไปไหมคะ บุญกับการแผ่บุญกับการให้ธรรมะเนี่ยก็ไม่ต่างกันการให้ธรรมะยิ่งทำให้แล้วคนรู้สึกตกผลึกยิ่งได้เนี่ยกุศลมันเกิดนะคะการแผ่บุญออกไปกุศลมันเกิดมันก็มีแต่ยิ่งแต่เพิ่มพอกพูนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราให้ธรรมะคนธรรมะไม่เคยหมดลงไปนะคะธรรมะมันก็ยังอยู่อย่างนั้นบุญก็เหมือนกันค่ะบุญไม่ได้เป็นรูปธรรมไม่ได้เป็นเหมือนข้าวสารที่เราเอาไปแจกนะคะดังนั้นแล้วถ้านึกภาพตามออกนะคะวันนี้เป็นนักสะสมทรัพย์ภายในและรู้จักล็อกเป้าไปอยู่ที่คลังบุญให้เป็นนะคะด้วยการทำให้ตัวเองเนี่ยมีสภาวะอารมณ์ที่เพลินเบาสบายเป็นคนที่อารมณ์ดีอารมณ์โอเคมากกว่าปกตินะคะก็จะต่อคลื่นบุญได้เก่งขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบนางฟ้าลงมาจากหยาดฟ้านภาลัยขนาดนั้นนะคะไม่ต้องนะคะแล้วก็ยังเป็นคนนี่แหละที่มีอารมณ์ทุกรูปแบบแต่เป็นคนที่มีอารมณ์เสียได้สั้นและได้น้อยลงนะคะอันนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นเจ้าแม่แผ่บุญได้เก่งมากยิ่งขึ้นก็หวังว่าจะได้ไอเดียในเรื่องของบุญไม่หมดนะคะบุญเป็นนามธรรมไม่ได้เป็นรูปธรรมเหมือนข้าวสารดังนั้นแล้วนะคะตรงนี้บุญก็เหมือนธรรมะนะคะให้คนอื่นไปถามว่าธรรมะเนี่ยตัวอักษรมันเลอะเลือนไปไหมมันลดลงไปไหมไม่มีค่ะมันมีแต่จะต่อยอดการทำให้คนเนี่ยรู้สึกตกผลึกนะคะในชีวิตแล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นให้บุญเข้าไปชีวิตเขาดีขึ้นมันก็เหมือนให้ความดีอะค่ะให้ความดีมันไม่ได้เหมือนกับให้ข้าวกินให้อิ่มท้องเนาะแล้วข้าวของมันล่อยหลอนะคะเหมือนเราให้ทัศนคติเราให้แง่คิดเราให้มุมมองนะคะอันเนี้ยก็เป็นยิ่งเป็นบุญ double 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 นะคะหวังว่าจะได้ไอเดียนะคะบุญไม่หมดมาบันทึกบุญแผ่บุญกันต่อไปนะคะสาธุค่ะ